5 สาเหตุหลักของการทำให้ช่องคลอดหลวมเร็วค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือการที่เคยผ่านการคลอดบุตรทางช่องคลอดนั่นเองค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราคลอดบุตรทางช่องคลอดนะคะ มันก็จะมีภาวะของช่องคลอดที่ขยายตัวขึ้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็หดกลับเข้ามาเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้กลับไปเหมือนก่อนที่เราจะคลอดลูกนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ ก็คือภาวะที่เรามีอายุที่มากขึ้นค่ะ การที่เรามีอายุที่มากขึ้นนะคะ
Okay.
การสร้างคอลลาเจนนะคะต่างๆ ก็จะลดลงด้วยนะคะทำให้ช่องคลอดของเราขยายนะคะข้อที่ 3 ค่ะ ก็คือการที่มีภาวะในเรื่องของไอจามเรื้อรังนะคะ เพราะว่าการไอจามเรื้อรังค่ะทำให้เกิดการเพิ่มแรงดันบริเวณช่องคลอดนะคะทำให้เกิดภาวะอุ้งเชิงกรานหย่อนนั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ ก็คือภาวะที่เรามีท้องผูกเรื้อรังค่ะ การที่เรามีท้องผูกเรื้อรังนะคะ เวลาที่เราจะเบ่งถ่ายออกมาค่ะ เราต้องใช้กำลังนะคะบริเวณช่องท้องของเราในการเบ่งถ่ายออกมาค่อนข้างมากเลยนะคะ
Okay.
ก็ทำให้เกิดภาวะอุ้งเชิงกรานหย่อนได้เช่นกันค่ะข้อสุดท้ายนะคะก็คือการที่เรามีพฤติกรรมที่ยกของหนักนานๆค่ะ เพราะว่าเวลาที่เรายกของหนักนะคะบ่อยๆค่ะ เราก็จะมีการเขาเรียกว่าใช้กำลังอะค่ะในช่องท้องนะคะ แล้วก็ทำให้มันมีผลในเรื่องของอุ้งเชิงกรานหย่อนได้เช่นกันค่ะ